ค่ะมื้อนี้ก็จะพามาพบกับ พ่อบ้านในวันหยุดเนาะค่ะหรือว่าพ่อบ้านนี่ก็มีหน้าที่ขายกับข้าวเนาะรถพุ่มพวงเนาะมื้อนี้เพิ่นหยุดเพิ่นก็ มีการบริหารจัดการในการที่แบบว่ามันเป็นช่วงฤดูหนาวจะคาบเกี่ยวกับเป็นฤดูร้อนเนาะค่ะในการที่เขาให้น้ำเนาะค่ะ เขาใช้วิธีแบบใดเนาะค่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปพบกับพ่อบ้านได้เลยเนาะค่ะค่ะสวัสดีค่ะพ่อบ้านคุณพ่อบ้าน
ครับ
อันนี้เป็นการที่ว่าให้น้ำ แบบใดคะ
ให้แบบรวดเร็วทันใจ
คือแบบว่าเป็นรวดเร็วทันใจเนี่ยหมายถึงว่าจั่งใดคะ ปกตินี่สิให้จั่งใดก่อน
ปกติก็จะให้ ระบบน้ำหยด
ระบบน้ำหยด
มันก็บ่ทันใจ
อ้อ
แบบนี้ทันใจกว่า
อันนี้ทันใจกว่าอันนี้ใช้แบบระบบแบบใดคะ
ระบบเครื่องปั๊ม
อ๋อ ระบบเครื่องปั๊มน้ำปั๊มขึ้นมาเลยใช่แม่นบ่ค่ะ
ครับ
อ๋อ แล้วก็ฉีดใส่เลยเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่า มันรวดเร็วทันใจเนาะค่ะ แม่นบ่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ อัน เราจะเว้าง่ายๆซะเราจะต้องการ น้ำน้อยน้ำหลายก็ขึ้นอยู่ที่เราเร่งเครื่องแม่นบ่ค่ะ
ครับ
อ๋อ แล้วก็บ่ได้เสียเวลาที่จะต้องมา คือน้ำหยดแม่นบ่ค่ะระบบน้ำหยด
น้ำหยดมันก็ดีมันก็ง่ายดีแต่ว่า เอา มันบ่ถูกใจเดะ
อ้อ อ้อ
มันพื้นที่มันกว้างมันหลายนะ
อ้อค่ะ อันนี้
ใช้เวลาคราวเดียว
อันนี้ใช้เวลาบ่โดนแม่นบ่ค่ะ
คราวเดียว
อ๋อ ก็ว่าที่ละเวณนี่ประมาณอันงานหนึ่งนี่ใช้จักนาทีคะ จัก
ครึ่งชั่วโมงเด้
ประมาณครึ่งชั่วโมงบ่ค่ะ อ๋อครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วเนาะอ๋อเราก็สามารถไปเฮ็ดอย่างอื่นได้เนาะ
น้ำมันแห้งดี
น้ำมันแห้งอู้น้ำแห้งมากเลยค่ะ เนี่ยสำหรับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะไปเอาไปดัดแปลงก็สามารถเฮ็ดได้เนาะ
ได้
อ๋อ การที่ไปดัดแปลงนี่ก็บ่ยุ่งยากเนาะค่ะในการที่จะเฮ็ดเนาะ ก็มีเครื่อง ปั๊มน้ำแล้วก็สายเนาะค่ะเนี่ยนี่ที่ก็ดัดแปลงเอาเป็นท่อ PC จักหุ่นนะคะตัวนี้นะคะ
หม้องนี้มันนิ้วหนึ่ง
นิ้วหนึ่งเนาะค่ะ
มันส่วนใหญ่พู้นมันใช้นิ้วครึ่ง
อ๋ออันตัวใหญ่ก็มีอีกเนาะค่ะเนาะ
ท่อใหญ่กำลังน้ำมันก็หลายกว่านี้
อ๋อท่อใหญ่ค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับที่แบบเราใส่ท่อเนาะขึ้นอยู่ที่ ใส่ท่อน้ำมันก็ออกหลายกว่านี้แล้วก็ขึ้นอยู่กับเราเร่งเครื่องนำบ่ค่ะ
ครับ
อ๋ออันนี้เราก็เฮ็ดตาม เฮ็ดตามท่อเนาะ อันนี้ก็เป็นอีก รูปแบบหนึ่งเนาะค่ะที่การรดน้ำในช่วงที่แบบหน้าหนาว เข้าหน้าร้อนเนาะค่ะเพราะจั่งซั้นแล้ว ในการที่ว่าจะมาเปิดแต่น้ำหยดมันก็บ่ทั่วถึง มันก็บ่ชุ่มชื้นแบบเหมือนกับตัวนี้เนาะโอ้ยสามารถเฮ็ดเป็นน้ำฝนได้เด้อค่ะเบิ่งซะอ๋อถ้าท่านผู้ชมอยากจะเอาไปดัดแปลงเฮ็ดกับสวนท่านก็ลองเบิ่งเนาะอ๋อ คลิปนี้ก็คงจะ เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมเนาะบ่มากก็น้อยเนาะค่ะถ้าก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะก็จบไว้แค่นี้พักไว้แค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ